ซูซูกิ สวิฟต์ 2026 มาแล้วและกำลังสร้างพลังใหม่ให้กับตลาดแฮทช์แบ็กรุ่นเล็กด้วยดีไซน์ที่สดใหม่ ฟีเจอร์ที่อัปเดตและสมรรถนะการขับขี่ที่พัฒนาให้ดีขึ้น Swift ยังคงเป็นหนึ่งในรถเล็กรุ่นยอดนิยมระดับโลก โดยเฉพาะในเอเชียและยุโรปรุ่นปี 2026 ยังคงความสปอร์ตที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมเพิ่มเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยใหม่ที่ทำให้รถคันนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นทั้งสำหรับผู้ขับมือใหม่และแฟนซูซูกิที่ติดตามมานาน ซูซูกิยังคงรักษาขนาดรถที่กระทัดรัดทำให้เหมาะสำหรับการขับในเมือง ที่จอดรถแคบและประหยัดน้ำมันแต่ก็ยังคงให้พื้นที่ภายในที่กว้างขวางเกินคาดเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกัน ภายใต้ฝากระโปรงหน้าของ Suzuki Swift ใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ไมลด์ไฮบริด 3 สูบขนาด 1.2 ลิตรซึ่งให้สมดุลระหว่างสมรรถนะและความประหยัดน้ำมันได้อย่างน่าประทับใจ เครื่องยนต์นี้ให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมือง ในขณะที่ปล่อยมลพิษต่ำและประหยัดน้ำมันได้ดี ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ขับที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมและยังต้องการรถที่ขับสนุก เทคโนโลยีไฮบริดช่วยลดการใช้น้ำมันโดยเฉพาะในสภาพการจราจรที่ติดขัดซึ่งพบได้บ่อยในชีวิตประจำวัน ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ให้การเร่งที่นุ่มนวลและให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ในด้านดีไซน์ Suzuki Swift 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ด้วยกระจังหน้าแบบเพรียว ไฟหน้าเลดที่ดีไซน์ใหม่และเส้นตัวถังที่เฉียบคมเพิ่มความสปอร์ตและความทันสมัยให้กับตัวรถ รถคันนี้มาพร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ และมีสีตัวถังให้เลือกหลากหลาย รวมถึงสีแบบทูโทนที่เพิ่มความโดดเด่นให้กับรูปลักษณ์ภายนอก เส้นสายที่ลู่ลมไม่เพียงแต่ดูดี แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์และความเสถียรเมื่อขับที่ความเร็วสูง ภายในห้องโดยสารซูซูกิได้อัปเกรดวัสดุและติดตั้งระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ด้านความสะดวกสบาย Swift ใหม่ก็มีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด เบาะนั่งมีการ support ที่ดีเหมาะสำหรับการขับขี่ทางไกลมีพื้นที่วางขาเพียงพอทั้งด้านหน้าและหลัง การจัดวางภายในห้องโดยสารใช้งานง่ายและเป็นมิตรกับผู้ขับ พร้อมแผงคอนโซลที่เน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลาง หน้าปัดดิจิทัลที่เพิ่มความรู้สึกพรีเมียม พื้นที่เก็บของก็ถือว่าเหลือเฟือสำหรับรถขนาดกระทัดรัด ทั้งที่วางแก้วช่องเก็บของข้างประตูและพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่สามารถขยายได้เมื่อพับเบาะหลังลง ระบบความปลอดภัยก็ถูกยกระดับในรุ่นปี 2026 ด้วยแพ็กเกจ Suzuki Safety Support ที่รวมถึงระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบเตือนจุดอับสายตาเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับเหล่านี้ทำให้ Swift เป็นรถที่ไม่เพียงแค่ขับสนุกแต่ยังปลอดภัยในการใช้งานทุกวัน ไม่ว่าจะขับในเมืองที่แออัดหรือออกเดินทางไกลในวันหยุด ระบบเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับอย่างแท้จริง Swift ขึ้นชื่อเรื่องการควบคุมที่คล่องตัว และรุ่นปี 2026 ก็ยังคงเอกลักษณ์นี้ไว้ด้วยช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่และโครงสร้างตัวถังที่ดีขึ้น พวงมาลัยตอบสนองได้ดีและแม่นยำ ทำให้รถรู้สึกคล่องแคล่วและมั่นใจเมื่อเข้าโค้ง เป็นรถที่ให้ความสนุกในการขับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หัดขับหรือคนที่มีประสบการณ์ยาวนาน ให้ความรู้สึกเบาแต่มั่นคงและเชื่อมโยงกับถนนได้ดีซึ่งหาได้ยากในรถระดับเดียวกัน ในแง่ของความคุ้มค่า Suzuki Swift 2026 ให้สิ่งที่มากมายเกินราคาด้วยดีไซน์สปอร์ตความประหยัดจากระบบไฮบริดเทคโนโลยีที่อัปเกรดและระบบความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น มันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหารถแฮทช์แบ็กรุ่นเล็กที่ไม่ต้องลดทอนทั้งเรื่องสไตล์หรือฟีเจอร์ ซูซูกิยังคงมุ่งมั่นในการสร้างรถที่ตอบโจทย์คนขับในเมืองยุคใหม่ พร้อมให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ตื่นเต้นและเป็นส่วนตัว หากคุณต้องการอัปเดตข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นอย่าง Suzuki Swift 2026 อย่าลืมกดติดตาม JDM AUTOS Review ที่เราจะนำเสนอการวิเคราะห์เชิงลึก ฟีเจอร์เด่นและทุกสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับรถยนต์ที่ฮอตที่สุดในตลาด